เว้านำติ
เห็นก่อนหมู่แม่นบ่คิด
แต่อยู่อยู่เนาะมันเขตก็ร้อนเนาะ
หากบ่แม่นเพิ่นเอาหน้าผู้หญิงออก
อืม เอาเนาะหรือว่าเนาะมากินปลาเนาะพี่น้อง
หากิน
สมมุติว่าบัด
เอ้ย
เออ
เข้าไปคักๆแม่นหมอ
อยู่ดอนคือเก่านี่แหละบ่ไปไสดอก
เพิ่นบ่เอาหน้าเพิ่นออกเด้เพิ่นเอาหน้าผู้หญิง
มาสร้างบรรยากาศเนาะ กินปูกินปลาเด้อบ้านเฮาเด้อบ้านดอนเฮาเด้อ
เขตลำแม่น้ำโขง
อืม
มาธรรมศาสตร์มาแน่นั่นแหละ
นี่ก็อ้ายใหญ่เนาะหรือว่าเป็นลูกเนาะ
เออกินไป เออเออ
ลูกเพชรลูกเพชร
มามามา
<laughs>
เฮ็ดเอาตัวที่มาเอาตัวที่ได้มา
นี่มากินปลาร้อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ปลาเด้อนี่เนี่ยปลาเนี่ย นี่ปลาเด้อ
บ่เห็นหรอกเห็นแต่มือ เห็นแต่มือเลยเนี่ย พอขั้วเห็นแต่มือนะขอจ้าหน่อย
อ่าก็แล้วจะคอยคิดพร้อมกันบัดเดียวเนาะ
กินปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ของสด ธรรมศาสตร์ล้วน
เห็นเบิดหน้าบัดนี้
เออส่วนสอง ดี
มาต้มกันซอยเนาะ
มันไหลตั้งเฟซตั้งไลน์เนาะมันก็เห็นหมดแหล้ว เขาสมัครว่ายัง
เน็ตว่าทั้งเน็ตว่า
อีพ่อไปกินกับเขา
ที่มุ้ยเขาบอกครับ มันก็เห็นเนาะนี่แหละ
นี่ละบ่าวเนาะนี่ละบ่าวนี่
โอ้ยเงิน
เออก็แล้วแต่ว่า
เพิ่นบ่บ่ไปไสดอกกินเหล้ากินเบียร์นี่แหละ
แต่ถ้าเดี๋ยวมัน เราไป แค่แฟตเกาะกันนั่นนะ
ว่านี่กูให้นุ่ง
นี่เด้อลุงนี่เด้อลุงใหญ่
โมเมนต์หัวหน้าทีมหัวหน้ากินซื่อ
<laughs> อยากเด้เพิ่นว่า
แล้วต้องเฮ็ดบ้านเฮา
อยากก็มาติสาวๆเอ้ย
สร้างสรรค์บรรยากาศ ก็อยากอนุรักษ์ไว้ประเพณีแต่เก่าแก่ห้อย
มาเด้อมาเด้อนี่กำลังลงมือแล้วนี่กำลังเฮ็ดอยู่นี่
เห็นว่า ดอนลำแซงนี่แหละเป็นดอนสังไผก็ได้มาอะไรแต่กี้
ไอ้ดอนเข้าเขาบอกว่าเรามันก็แบบ
ๆจะอยู่นี่นะ
เออน่าแต่
เขาปลาลายแหละทั้งหมดว่า
ลูกมุจันทร์ เด้งตองนองแต่แนง
ก้อยเด้อก้อยบ่เออ
ตะหมูตะปีนมาเบิดนี่
อันนี้เทิงก้อยเทิงซอยดิบ เทิงปิ้งเทิงจี
ถ้าแม่ก็สั่งแม่มันน่ะ
มาในนี้ก็มีโกสาม
มีครบสุด
ไว้อันนี้เกิดมายีรุ่นซื่อๆหรอก
มาสร้างบรรยากาศกินอยู่ร้อนบ้านเฮาเด้อ
ว่าว่าว่านี่
เดี๋ยวไปเบิ่งหนากันแล้ว
ไหนวะ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวมา เออ
หากันแหละ
อาหารดีเด้อ
ไว้
นั่นก็
ตะกี้
เฮ็ดกัน
นี่
มันก็แน่นั่น
เหียนี่อันนี้อยู่ไหน
เออแต่เป็นเป็นกับปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นบ้านก้อบ้านดอนเด้อไผบ่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วบัดนี้
หลายอย่าง
ก็ให้คอยได้เป็นต้น
ผมหาปลาเป็น
หาปลา
แกงว่าทุกวัน
ไปบ้านแก
เออเย็นไฟเย็นเอาบ่าวเฮาโอ้ลูกงตะว่านี่
เออน่ะ
อย่างนี้ใส่ได้เดียวก่อนเดียว
นี่
ให้อยู่ผมจะฟังนี่
เออ
คนเฮา
ก็ให้
อายุ
แต่ว่าคนเฮา
อยู่ผมซื่อๆไม่
โฮม
เอาเจ็ดคนนี่เฮาก็
ยังอยู่ฟ้องเข้ามาก็ตัดมาเลย
นี่
ดอนพญานาคมันเพียงอะไรไปใส่
บ่ ปลาอีกเก่าของหลังของแต่พ่อแต่แม่เนาะ
มาขาวนี่ได้เลย
ทางนี้พี่บ่
โอ้พอครัวเนาะ
เดี๋ยว
กินก็จูนะกินน้ำ
ผมยอมยอมแต่ผมหนวดทั้งหมดเนาะ
กินเดี๋ยวตั้งแต่ว่าเรื่องหลักอยู่นะโก
เฮาบ่ยอมทั้งผมทั้งหนวดก็บ่ยอม
เท่าไหร่ท่านนี่เนี่ย
เฮาปาธรรมศาสตร์
เออแสดงมาตัวเท่าเจ็บหัวกันตัวเนาะ
โอ้ยบ่บ่บ่
ว่าไปเมียยอมเจ็บหัวน่ะ
ปลามันธรรมศาสตร์หรอก
เฮา
กระโดด
เฮาบ่ยอม
หมอมันมันเป็นน้ำยา
ธรรมศาสตร์ดีกว่า
บ่แม่นแห้งบ่แม่นซั่นยอมไปก็เพราะปานนั้นแหละ
บ่มันแห้งมันแห้งเสียตัว
อืม
เจ็บหัวไปเรื่องไม่กับพ่อ
โอ้เราบ่าวข่อย ลูกข่อยแล้วว่ะ
เพราะว่านั่น
อืม
เพราะว่ามันกำลังไปปรึกษาเขา
<laughs> ใช่ลูกใช่เราบ่าว
อ้ายแล้วแต่ลูกที่เราว่าอ้ายก็ว่าอ้าย
มันล้างมัน
เฮ้ย
ไปโลดมันแล้วโอ้ย
เท่า
ผู้สาว
เท่าอย่างเดียว
ส้มเสยเบิ่งอยู่ได้เนี่ย
โอ้มันแห้งมัน
ไสสาวใด
อืมเดี๋ยวสาวเลย
มันเหมือนน้ำบาดมันเหมือนมันสิยอมเราเลยมันเหมือนน้ำบาด
หาหาให้ในตีแต่ว่ายังโสดอยู่ใดก็บ่ว่า
ถ้าเอาผีเอาผีที่เกิน อยู่เป็นสัง
ถือดิ
ไส
ถือน่ะถือ
โอ้ถือ
ถ่ายข่อยทีนั้นจะสุบังกล่องดิ
โอ้จับจังซี่บ่โอ
แผนที่โลกมันเห็น
้
โอ้นี่ว่ามากินปลาเด้อ
โอ้อันนี้มันเสีย อันนี้มันเสียกับพันเนาะเออ
สบายดีสบายดี
เจ้าอะไร
สบายดี <laughs> โอ
มีหยังติดต่อได้เด้อสบายดีเด้อติดต่อบริการเอกสารเด้ออยู่บ้านดบปดีเฮาเนาะ
้ย เออ เออ
มีหยังได้เบิดทุกอย่างเฮ็ดป้ายเนาะเฮ็ดหยังทุกอย่างตีบัตรสอบบัตรเสิร์ช
ต่อ ไปบริการกินปลา
มากินปลามาสั่งบรรยากาศ
เออ
อยู่บ้านเฮานี่แหละ
ดอนน้ำแสงเนาะ
เออรอน้ำแซง
เออ
มาแบบ มาสั่งบรรยากาศนะมากินน้ำพี่น้ำนอง
นอกจากเฮ็ดป้ายแล้วยังเฮ็ดได้อีกได้
เฮ็ดหยังเฮ็ดไร
เออเฮ็ดอันนั้นน่ะ
<laughs> อย่าบอกสัตว์ที่
อันเดี๋ยวก็สอบการโกงจร
อ่านเอกสารโอ
เอออาเอก้สารกับว่าเนี่ย
ยเพื่อนอยู่มันคงจะเว้าบ่จบ เฮ็ดบ่ดีหรอก เฮ็ดได้ทุกอย่างว่าซั่น
จะได้ว่าคือ
อืม
เจ้าก็บ่เคยว่าสไตล์นะ พวกจังซี่เป็นจังซี่ได้จ้ะ
จัง
นี่ได้ห้าหัว
ให้ปลาร้าฮะ
ห้าหัว
ให้ปลาร้า ให้ปลาแดก
แล้วลมมันข่อยนี่ก็คล้ายๆกันได้บ่ส่วนนั้นเขาบ่เห็นไหนเขาบ่
มาเด้อมาเด้อ